ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันอีกแล้ว วันนี้หัวข้อวันนี้ก็คือ เขาคนนั้นเนี่ยยอมให้คุณเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาหรือยังนะคะ ก็จะมีให้เลือก3กองเหมือนเดิม ก็จะเป็นกองที่1สีชมพู กองที่2สีมิ้นท์ กองที่3สีม่วง อ่ะ ก็เลือกกองที่ดึงดูดสายตานะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วก็เนี่ยแหละ นึกถึงคำถามแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดสายตา ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปกันค่ะ ไปส่องใจเขากัน กองที่1เขาคนนั้นยอมให้คุณเข้าไปอยู่ในหัวใจเขาหรือยัง เฮ้ย สองถ้วยออกมาขนาดนี้ทุกคน เข้าไปอยู่แล้วอะสิ คือเขาอะรู้สึกว่าคุณแบบ เป็นคนที่ให้ความรัก ให้การดูแลเขาตลอดเลยนะ ทำให้เขาอะจากคนที่เคยแบบ อาจจะเคยเจ็บปวดกับความรักมา ที่แบบนั่งเศร้านั่งเหงาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอาจจะกลัวความรักไปแล้วด้วยซ้ำอะคนเนี้ย แต่คุณน่ะ ก็เข้ามามอบความรักให้เขา แบบ แล้วก็ให้ด้วยความใจเย็นน่ะ เหมือนแบบว่า คอยเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ย มอบความรักให้เขา จนเขาอะเปลี่ยนจากคนแบบ คนที่เศร้า คนที่เหงาแบบเนี้ย มาเป็น energy ของแบบ เนี่ย เป็นคู่รักที่แบบรักกัน ซบกัน แล้วก็แบบจับมือกันน่ะ เขายอมให้คุณเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะคะ แล้วเขาก็แบบรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆอะ รู้สึกอบอุ่น มันเป็นความรักที่อบอุ่น ที่แบบว่าเรารักกันน่ะ เรารักกัน เราดูแลกัน เรารู้สึกดีๆต่อกัน อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบอบอุ่นทุกครั้งที่ได้เจอกัน ที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยแหละประมาณนี้ ไหนมาดู Oracle กัน ว่าเขาฝากมาบอกอะไร Please give me a chance ได้โปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ I still remember a good time we share ก็คือ อันเนี้ยมันเหมือนแบบว่า เขาบอกว่าเขาอยากขอโอกาสอะ แล้วอันเนี้ยออกมาบอกว่าเขาอะจำได้ทุกอย่างที่ถึงแบบ ช่วงเวลาดีๆที่เรามีด้วยกันอะ ทำไมอะในเมื่อแบบ ก็รักแล้วอะแล้วทำไมถึงแบบ ถึงต้องมาขอโอกาสกันอะทะเลาะกันเหรอ ทำไมเขาถึงฝากมาขอโอกาสแล้วก็แบบอยากกลับมารักกันเหมือนเดิม หรือว่าไพ่ใบนี้คือเขาตอนนี้เหรอที่แบบว่า อาจจะแบบ คุณงอนเขาหรือเปล่าเอ่ย รักกันขนาดนี้อย่างอนกันเลยนะ เนี่ยแหละก็ประมาณนี้ นี่ถ้างอนกันก็ดีๆกันเถอะจริงๆทุกคน รักกันรักกัน อ่ะขอมุฟไปที่กองที่2นะคะ สีมิ้น เขายอมให้เราเข้าไปอยู่ในหัวใจเขาหรือยัง หุยกองนี้เราก็ว่า คุณเข้าไปอยู่ได้แล้วนะ เหมือนแบบ เนี่ยดูดิ เป็นไพ่ของคนที่แบบ10ถ้วยมันคือความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมอะเรารู้สึกว่าแบบเขารักกันรักกันไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าแบบสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงแต่ก็แบบ เราสองคนรักกันอะ คือแบบว่า เราอะรู้สึกว่า คุณอะเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูดิ ขี่สิงโตได้แล้วอะเหมือนแบบ คุณเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้วอะเหมือนแบบ เขายอมศิโรราบให้คุณแล้วอะ แล้วแบบไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่าเขาอะ กลัวถูกคุณทิ้งด้วยซ้ำนะจริงๆ เหมือนแบบ รักคุณมากแล้วยอมคุณทุกอย่างอะยอมจนแบบ ยอมจน เหมือนรักแล้วก็กลัวที่จะถูกทิ้งอะ แล้วไพ่ Oracle ออกมาบอกว่าเขาฝั่งมาบอกว่าI'm so completely in love with you ก็คือแบบ ฉันแบบ เหมือนรักคุณอะรักคุณ คือถ้าแปลเป็นไทยสวยๆก็นั่นแหละน่าจะแบบรักคุณจนหมดใจอะไรแบบประมาณเนี้ยแล้วก็ I still love you regardless ก็คือเหมือนแบบว่า แบบเขารู้สึกรักคุณอะยังคงรู้สึกรักคุณอะ Regardless นี่แบบ จะอธิบายเป็นไทยยังไงดีวะ แต่ว่าก็แบบประมาณว่าเขาก็ยังคงรักคุณอยู่อะ เนี่ยแหละ ก็ ประมาณนี้นะคะ ปะเราไปที่กองที่3เนี่ย ก็สรุปว่าถ้าถามว่าได้เข้าไปอยู่ในใจเขาหรือยังเนี่ย ก็เนี่ย เข้าไปแล้ว เข้าไปไม่พอ เขากังวลอีก กลัวโดนคุณทิ้งอะ แล้วเนี่ยดูดิ เข้าไปหรือยัง I'm so completely in love with you ซะขนาดนี้ เข้าไปนั่งในใจเขาแล้ว ปะไปดูกองที่3กัน กองสีม่วงนะคะ มาเขายอมให้เราเข้าไปอยู่ในใจเขาหรือยัง กองนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ คุณอยู่ในใจเขาแล้วนะ อันนี้มันเป็นคิงถ้วยอะทุกคน คือเป็นเหมือนแบบว่า เรารู้สึกว่าเขาแบบ เขาก็ชอบคุณ แต่เขาแบบ เหมือนอาจจะไม่ได้แสดงออกเท่าไหร่อะ เหมือนแบบว่า จากไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่าเขา ไม่ค่อยแสดงออกว่ารักอะ แต่ว่าก็รักนะ คือในใจก็แบบรู้สึกดี รู้สึกชอบ แต่ว่าก็แบบไม่ได้แสดงออกออกมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนต้องอดทน เหมือนต้องเก็บ ความรู้สึกนั้นเอาไว้อะ อาจจะเพราะว่าเขาแบบ 7เหรียญอะ เดี๋ยวนะ 7เหรียญเหมือนเขาแบบ เรารู้สึกเหมือนเขา ไม่กล้าที่จะ ด้วยใบนี้นะ ใบนี้ก็คือ4เหรียญถูกไหม แล้วใบนี้คือ7เหรียญถูกไหม เรารู้สึกเหมือนเขารออะไรอยู่อะ เหมือนเขารอเวลาที่พร้อมที่เขาจะสามารถ แสดงความรู้สึกนี้ออกมาได้อะ ก็คือเหมือนแบบว่า ถามว่าคุณเข้าไปอยู่ในใจเขาหรือยัง เราอะรู้สึกว่าคุณอะเข้าไปแล้ว เข้าไปอยู่แล้ว แต่ว่า เขาอะรอเวลาอยู่ รอเวลาที่จะแบบ ที่เขาจะแบบปลดปล่อยตัวตนของตัวเองออกมา เพื่อที่จะแบบว่า แสดงให้คุณเห็นว่าเขาเองก็ชอบคุณเหมือนกันอะ กองนี้เรารู้สึกว่าเขาจะแบบนิ่งๆอะ จนคุณดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ย สรุปว่าแบบ ฉันเข้าไป เขายอมให้ฉันเข้าไปอยู่หรือยังอะไรเงี้ย นี่ไง อันนี้เขาบอกว่า I love seeing you happy ก็คือแบบเขาอะ รักการที่แบบว่าได้เห็นคุณอะมีความสุข แล้วใบนี้ My heart has been revealed I can't hide it anymore เหมือนแบบ ความในใจของฉันอะถูกเปิดเผยแล้วอะ ฉันไม่สามารถที่จะแบบซ่อนมันไว้ได้อีกต่อไปอะ เรารู้สึกว่าแบบ เนี่ยแหละ เขาอะก็ชอบคุณแล้วแหละ แต่ว่า แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า คือถ้าเขาปลดปล่อยตัวตนออกมาได้แล้วอะ ปลดปล่อยแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันรั้งไว้ไม่ให้เขาสามารถ ที่จะแสดงความรู้สึกความรักนี้ออกมาให้คุณได้เห็นน่ะ คือถ้าเขาปลดปล่อยมันได้อะ เขาก็จะแบบเหมือน เนี่ย เหมือนเรือที่แบบพุ่งออกมาแสดงความ พุ่งออกมาหาคุณเพื่อแบบแสดงความรักความรู้สึกนี้ให้คุณได้รู้อะว่า เออ เขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆแล้วเราว่าแบบคุณเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วนะ เนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เอาไว้เดี๋ยวมาเล่นกันอีก คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย